โอ้ย ดอกอะหยังปะล่มปะเหลือมาขึ้นในสวน ต๋ายละ ไม่เหลือของขาย ดอกอันเนี้ย โอ้โห ดอกอะหยังมันมีก๋าแมงสีดำๆ อยู่เด้อ หันบางคนเปิ้นกิ๋นกั๋นวะ กิ๋นต้นมันน่ะ เออ งามเจ้างาม ดอกไม้ริมทาง แต่ก็สวยดี มีเหลือ เด้อ ป้อผัวเอาของขว้างเด้อ ถ้วยโถชามดีๆ เอามาขว้างนี่หยังนี่ คนแก่เหย มันบ่มีเซตมันก็ว่าได้ นี่มันก็มีเซตของมันแล้วเนี่ย ห้า หก เจ็ด หกอันก่อนเนี่ย เนี่ย โอ้ มันไหน อะหยังของไหนเนี่ย ขว้างนะ เด้อ อันนี้ดีๆ ก็เอาขว้าง รถอะหยังบ่ฮู้ ปะล้ำปะเหลือ ปุ้นกับบีเอ็มเปิดหลังคา เหี่ยหะเหี่ยหาย โอ้ย อีกกุหลาบป่านี่ก็มาขึ้นต๋อนไหนของมันเฮ้ย เต็มสวนว่ะ บ่ได้อยู่บ้าน 3 เดือนบ่ได้พอแล้ว โอ้ย ต๋าย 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 ต๋ายละ ต๋ายหอม ต๋ายกระเทียม มีเหลือหลังบ้าน อันนั้นก็รถขายป๋า โอ้ อันนี้บีเอ็มขับไปจนต้นไม้แล้วเตี้ยละ ขายก็บ่ออกเลย อันนั้นอะหยังเนี่ย อันนั้นโอเปิลก้าเนี่ย อันนี้เบนซ์เจ้า อันนี้เบนซ์ เหี่ยหายอยู่เนี่ย เออ นั่นก็เต็มแพ็คของอยู่ในหั้น ต๋ายละ บ้านก็จะขาย จะเอาตี้ไหนไปเก็บของนี่ ดู เหี่ยหาย เหี่ยหาย บ่ฮู้ของหยังเปิ้นปะล้ำปะเหลือ พอบ่านายตัดหั้น ตัดหญ้าได้เหียตะเอี้ย